โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม 4 of Fun
อ่ะ today
Ranking ได
เย้วู
้
้ มันน่าดีใจอะไรวะ
ผมชอบ วันนี้เนี่ยเรากลับมาเนี่ยน้องพิกกี้
เออทำไมอ่ะ
รอบที่แล้วเขาขอมาไง เป็นไรเดอร์กระสอบทรายที่อึดที่สุด
เออ ใช่ครับ
และรอบนี้กระสอบทรายที่เก่งที่สุดน่ารักมากส่งมา 300 บาทตัดเป็น
โอ้โห ครับ
2 คลิปก็คือคลิปละ 150 บาท
ใช่ครับ
นะครับ อาจจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป
อันดับที่10ครับ KAMENRIDER โอจาได้คุณมอส
ผมบอกเลยว่าโอจาในซีรีส์นี่รับตีนตลอดเลยนะ
มันรับตีนอะไรกูเห็นมันเก่งจะตาย
ก็คือว่ามันไปกำจัดเขาไงแล้วก็มีความแค้น
อ่า ครับ
ไนท์ก็แค้นมาก ไปกำจัดไรอาเขาได้ยังไงเขาจะเย็ดตูดกันอยู่เขาก็เลยต้องมาจัดการโอจาและเห็นไหมปัดโอจากันเลยนะไม่อยากฆ่านะเลี้ยงไว้
เออ เออเนาะ โอ้โห อืม เออ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เดี๋ยวกระทืบภายหลัง แล้วก็คือไม่ได้กระทืบอีกเลย
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยชินจิก็มาอัดไง
<laughs> โอ้โห
มาอัดต่อเนื่องจนโอจาในสู้ไม่ได้แล้ว
เออครับผม
คือก็จะตายให้ได้
ใช่ฮะ
คือตัวเองไปทำกับเขาไว้เยอะไง
เออครับ
ในภาค movie เนี่ยก็โดนริวงะกระทืบสเละเทะ
เออครับ
และโดนฟาร์มเนี่ยฟาร์มกระจอกกระจอกเนี่ย
เออทำไมฮะ
เอาดาบแหลมๆนะทิ่มจนการ์ดแตก
โอ้โห
จนตายดูกระจอกมากและในซีรีส์ตอนจบนะ นึกว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะนะ ไปจะกำจัดตัวของเซลดา
โซดาอืม
เหมือนกันแหละ
<laughs>
ไปกำจัดแต่ว่าไม่ใช่คิตาโอกะว่ามันเป็นคุณมิชิมะ
ไอสัตว์ตอนนี้เขายังโกโร่อยู่
<laughs>
เขายังไม่ได้เป็น native
เขาก็เลยบ้าคลั่งไงเขาเลยทำไม
เออ
ต้องเป็นแบบนี้ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นอาจจะออกเสียงนิดเดียวไงแต่ว่าภาษาไทยมันลากคำยาว
<laughs> โอ้ อ๋อนะฮะ
ก็ต้องรีบพูด
เออ
แล้วก็อยากยิงเยงเรียบร้อยครับตายอ่ะคือตายเลยอ่ะตัดออกจากเกมเลยอ่ะ
เออ ครับผม เออ
เป็นกระสอบทรายนะแต่ว่ามันเก่งไงเพราะได้ร่างเซอร์ไวด้วยเก่งกว่าโอดีซะงั้น
ครับผม ใช่ฮะ เออ ครับผม
ก็เลยเป็นกระสอบทรายที่โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะแล้วก็เก่งที่สุด
ครับ ครับผมอันดับที่9ครับ KAMENRIDER โทโดโรกินั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าโทโดโรกิเนี่ยคือลูกศิษย์ของอาจารย์ซันกิ
มันเก่งยังไงกูเห็นแต่ตามตูดอาจารย์ซันจิไปเรื่อย
เมื่อก่อนเขาอาจจะตามซันกิไงแต่ว่าพอซันกิเขาจวนตัวแล้วเขาตายลงไปเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
เขาได้มาสอนโทโดโรกิหลายต่อหลายอย่าง
ดูอาจารย์ซันกิตายไปแล้วยังเป็นวิญญาณมาช่วยโทโดโรกิอยู่เห็นไหมมันกระจอกขนาดไหนมึงเอามาได้ยังไง
กระสอบทรายไงเขาโดนมาเยอะแต่ว่าพอเขาเนี่ยได้เรียนรู้จากอาจารย์เขาเริ่มมีความเข้มแข็งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเขาสามารถกำจัดมากาโม่ได้เพียงแค่ตัวเดียวที่เหลือก็กำจัดไม่ได้เหมือนเดิม
อ๋อแล้วฮะ อืม โอ้โห เออครับ เออ ใช่
แต่เขาเนี่ยอยู่ยันท้ายซีรีส์นะเขาไปช่วยคุณฮิบิกิในการกำจัดมากาโม่มากมายเขามาเป็นทัพหลังที่แข็งแกร่งมากยืนเคียงข้างฮิบิกิเลยขณะฮิบิกิมีร่างอาร์เมอร์เซเบอร์นะ
อ๋อครับใช่ เออครับ เออ เออครับผม
อาร์เมอร์เซเบอร์ด้วย เนี่ยโทโดโรกิมันเก่งคือมันอึดนั่นแหละแต่ว่ามันก็มีความเก่งระดับหนึ่งเพราะได้ความรู้จากอาจารย์ไม่แน่อาจารย์อาจจะเข้าสิงก็ได้
อ่าฮะ อืม อ่านะฮะ
และอาจารย์ก็ไปเล่นเรื่องคิบาต่อเป็นหมาป่าคิบาต่อไม่ใช่แฟนกอา
อันดับที่8ครับ Kamen Rider กาเรนนั่นเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าการเรนเนี่ยโผล่มาในเรื่องเบสนะ
อ่า
ตอนแรกๆก็บ้าฮีมากพอเมียตัวเองตายเนี่ยจะไปกำจัด
อ่าครับ
undead บ้าแต่
เออ
undead กว่าจะสู้ได้เนี่ยโหกากเลือดจะตายให้ได้
อ่าครับผม
และในภายหลังเสือกอิจฉาเคนสกิอีก
โอ้โห
ไล่ล่าเคนสกิอย่างงู้อย่างนี้
ครับผม
จนเคนสกิบอกว่าคุณจิบาน่าทำไมเอาแต่ดูเลยครับคุณจิบาน่ามาช่วยผมด้วยทำแบบนี้ทำไมคุณจิบาน่าไม่รู้เขาทำทำไม
อ่าครับผม
เขาทำเพราะว่าเขาอิจฉาเคนสกิมาก
เออนะ
พอจบเรื่องเมียเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาบ้าเคนสกิต่อ
อ่าครับ
แล้วก็ให้ด็อกเตอร์เนี่ยทำร้ายเคนสกิเรื่อยๆแต่ว่าด็อกเตอร์เสือกทำให้เคนสกิเก่งขึ้นมาอีก
เออ เพราะว่ามันเป็นแผนของด็อกเตอร์เขาไงเขาอยากจะให้เคสกิเนี่ยมีร่างคิงฟอร์ม
แล้วพอเวลาเคนสกิกลายเป็นร่าง King Form เสร็จปุ๊บเนี่ยกูไม่ตามแล้วไอสัตว์เด็กข้างไข่เคนสกิดีกว่า
เออ อ่าครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นคนดีนะแต่ว่าก็โดนยำซะเละเทะ
เออครับ
ขนาดฮาจิเมะมีร่างใหม่แม่งยังย่ำอยู่ที่เดิม
เออใช่เนาะ
นะครับมีแค่ร่างแจ็คฟอร์ม
ใช่ครับ
แล้วก็เอาแจ็คฟอร์มไปอวดชาวบ้านแล้วก็โดนกระทืบกลับมา
เออ อ่า
และในภายหลังนี่นะแค้นฮาจิเมะไงเสือกมีร่างตัดหน้ากูกูเป็นพระรองแท้ๆ
โอ้โห อ๋อ ทำไมอะฮะ
จะฟันแต่ว่าฟันไม่ได้
โอ้โห
เดี๋ยวขี้มันจะไหล
อ้าว
เขาก็เลยไปสู้กับไอ้คิงดีกว่าเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
เออ ว่าเขาเนี่ยยังมีความเก่งอยู่
โดนคิงเนี่ยฟันจนหน้าแตก
โอ้โหแต่ถึงเขาหน้าแหกไปแล้วเนี่ยคุณมอสเขายังไม่ละความพยายามเห็นไหมเขาผนึกคิงลงจนได้
เขาไม่ได้คิงเพราะว่าคิงเขาตกใจไง
อ๋อละ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นยันใบหน้า
โอ้นะฮะ
ไม่เคยเห็นใบหน้าคนสักรอบเลยเขาตกใจเขาเลยยอมให้มันหนึ่งดีกว่า
เออ อ่าครับผม
นะครับปล่อยมันไปนะครับยังไงกูก็ตายอยู่แล้วยังไงโจ๊กเกอร์ไม่ก็ครองโลกอยู่แล้ว
อ่า อ่านะฮะ
นะครับก็คือเป็นกระสอบทรายที่เก่งมาก
อ่าครับ
ที่เก่งไม่ใช่อะไรนะเพราะภาคเอาไซเดอร์เขามีร่างคิงฟอร์มแล้ว
อ๋อละ
แต่คิงฟอร์มแบบว่าไม่มี undead สิงนะคิงฟอร์มกรอบเปล่าๆอ่ะเขาหลามตัดเปล่าๆ
อันดับที่7ครับ Kamen Rider สเปกเตอร์ในคุณมอส
ผมบอกเลยว่าสเปกเตอร์เนี่ยตอนแรกโผล่มานะโอ้โหเก่งมาก
ตอนแรกเขามากระทืบโกดไหมฮะ
เขามากระทืบโกสเลยแล้วเขาบอกว่าเขาอะคือพี่ชายนายด้วยแล้วก็น้องสาวของฉันเนี่ยตายตระกูลแก
เออ อ่า ล่ะ อ่า
แล้วก็กระทืบโกสแล้วก็ตามหาไอคอน
อ่าครับ
หลังๆนี่ตามหาไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
คือจะไปส่องพระเอกตลอดพระเอกตามหาปุ๊บเดี๋ยวกูยึดมันทีเดียว
อ๋อเหรอ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยึดไม่ได้ว่ะ
อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้พวกตัวของปีศาจโผล่มาอีก
เออ
วุ่นวายหมดแล้วทำให้โกรนั้นได้ขอพรแต่ว่าโกรน่ะขอพรให้กับน้องสาวของเขาฟื้นคืนชีพมาทำให้สเปกเตอร์นั้นโอ้โหรู้สึกว่าดีใจมาก
โอ้ อ่านะฮะ
ขอยอมสละชีวิตให้กับทาเครุ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหวิถีความกากมาเลยแพ้ตลอด
เออครับ โอ้โห
สู้เฮียอะไรไม่ได้เลย
ความเก่งสะสมมาหายหมด
อารันเนี่ยร่างคนเนี่ยตบสเปกเตอร์ <laughs> สเปกเตอร์สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยกากมากวิธีความกากคือจะนอนให้ได้
อ่า เออครับผม ใช่ โอ้โห ครับผม
แล้วก็ยังมีการ act นู่น act นี่นะ
เออเนาะ
แต่ก็สู้ไม่ได้ เป็นเด็กข้างไข่โกด
ครับ
แล้วยิ่งพออารันหรือว่าเนโคมาเป็นเด็กข้างไข่ของทาเครุเนี่ยโอ้โหสเปกเตอร์นี่คือหมองมากดับมาก
เนี่ยยังไง อืมเออ
ไม่มีเลย
ใช่ไง
หายหัวไปเลย
ครับ
นะครับอารันดูโดดเด่นกว่าเยอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเด็กข้างไข่ที่ดูมัวหมอง
เออใช่
อย่างท้ายเรื่องแต่เขาเก่งนะเขามีหลายร่าง
ครับผม อืม อันดับที่6ครับ KAMENRIDER เบิร์ดเนี่ยคุณมอส
ผมบอกเลยว่า KAMENRIDER เบิร์ดเนี่ยคุณดาเตะอากิระโผล่มาตอนแรกเหนือนะเพราะกำจัดพวกยามี่ไปหลายตัวมากและเขาเนี่ยเก็บเงินเก็บทองเพื่อรักษาผ่าตัดกระสุนที่อยู่บนหัว
เออเหรอ อ่าครับผม ใช่ เออ
พอเขาผ่าตัดเสร็จเนี่ยโอ้โหกากมาเลยสมองกลับจำไม่ได้หรือวิธีการต่อสู้แรกๆก็ส่งมาสอนนู่นสอนนี่หลังๆสอนไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้คนที่กูสอนแม่งเสือกเก่งกว่า
เออ ครับผม หรือว่าเขาเนี่ยน้อยใจว่าเขาไม่ได้เบิร์ดร่างปกติแล้วเพราะว่าให้คุณกาโต้ไปเป็นแทน
มาเป็นร่าง prototype ไม่ได้ยังไงนะครับเขาเลยไปร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงได้เงินเยอะกว่า
เออ เออ ร้องเพลงอะไร
เขาเบิร์ดนะ
ไม่คนละเบิร์ด
พอมาในภาคพิเศษ10ปีโอ๊ต
ใช่ไง
โผล่มาเนี่ยได้ร่างใหม่มาด้วยเบิร์ดเอ็ก
เออครับ เออครับ
โอ้โหมึงก็เหมือนเดิมเลย
เออ
ไม่มีความต่างอะไรกันเลยผมว่าเอากระสุนเข้าสมองเหมือนเดิมดีกว่า
เออนะแล้วก็หาคนอื่นมาแทนคุณโกโต้ด้วย ไอสัตว์คนนี้มาเป็นเนี่ยกากอันดับที่5ครับ KAMENRIDER แมนนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าไรเดอร์แมนในซีรีส์ V3 เนี่ยโผล่มาตอนแรกๆนะเขาเอามือจุ่มลงไปเองว่ะเพื่อให้มือเขาเนี่ยกลายเป็นตะขอได้สามารถยืดหดได้
อ๋อ อ่าครับผม
ไรเดอร์แมนเก่งนะ
อ่าใช่
ตอนนั้นใน V3 เขามองหน้าผานะเขาเอาเชือกในมัด V3 นะเขาเก่งเกิน
เออ เก่งอะไรไอ้สัตว์นั่นตัวปลอม
<laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขายอมตายนะถึงเขาจะเป็นกระสอบทรายแต่ว่าในภาคเฮเซปะทะกับยุคโชวะเนี่ย
อืม อืมทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาสามารถสู้กับเฮเซได้
เรื่องจริงปะเนี่ย
เอาตะขอเกี่ยวโอ๊ตแล้วก็ทุ่มลงมาแล้วก็ต่อสู้กับโฟเซ่อย่างสูสีดูดีเขาก็ยังมีความเก่งอยู่ก็ถือว่าเป็นกระสอบทรายที่แข็งแกร่งแล้วกันเพราะว่ายังเป็นคู่มือกับยุคเฮเซได้ถึงเฮเซจะมีร่างเยอะและมีพลังพิเศษก็ตาม
โอ้โห เออว่ะ อ่าครับผม เออครับ อ่านะฮะ อ่าครับผม
กูมีแค่ตะขอเดียวกูสามารถชนะได้
หรือว่าเขามีปากเอาไว้แบบว่าด่าเขาคนอื่น
<laughs>
อันดับที่สี่ครับ KAMENRIDER อิกสะนี่คุณมอส
ผมบอกเลยว่าอีสานเนี่ยเป็นไรเดอร์ที่มีการวิวัฒนาการเยอะมาก
ใช่ไง
หลายต่อหลายร่างเลยที่โผล่มาแล้วก็ร่างแต่ละร่างเนี่ยก็เก่งแค่ร่างละตอน
อ่า
<laughs> ที่เหลือก็โดนยับไม่ว่าจะเป็นแฟนกายอาตัวไหนเนี่ยพอโผล่มาตัวใหม่เนี่ยสู้ไม่ได้และตอนหลังนี่แกล้งตาบอดเพื่อให้เมียสนใจ
อ่านะฮะ
และให้เมียจะช่วยบอกทาง
อ๋อล่ะ
ที่ไหนล่ะกูมองเห็นทำให้บิชอปเขาชะล่าใจไงนี่มันตาบอดเดี๋ยวกูใช้แค่พลังแค่เศษเสี้ยว0%กูแล้วกันทำให้ความชะล่าใจของตัวบิชอปนี่นะทำให้เกิดความหายนะแก่ตัวเอง
เอาล่ะ โอ้โห
พอบิชอปตายนะเสือกตาหายบอดเลยว่ะเป็นไปได้ยังไง
เออ มันเกี่ยวกันอะไรวะ
ต่อสู้เสร็จตาหายบอดคุณเคยเห็นคนตาบอดไหมไปต่อยคนอื่นตาหายบอดแล้ว
เออ เออ
<laughs> ไม่มีมึงอะแกล้งตาบอดไอ้ซัดแต่เขาหน้าเดียวทั้งเรื่องไง
นี่ทฤษฎีอะไรเนี่ย อ๋อนะฮะ อ่าใช่
ผมไม่รู้ว่าหน้าไหนคือตาบอด ผมไม่คิดว่าเขาตาบอดนะผมคิดว่าเขาอะตาปกติตั้งนานแล้วเพราะตาบอดเขาก็เล่นเหมือนเดิม <laughs>
<laughs> อ่ะ ใช่ อันดับที่3ครับ KAMENRIDER มักนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่า KAMENRIDER มักเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยโผล่มาในมัก5เลยนะ
เขาทรงสง่ามากเลยนะเนี่ย
อลังการงานสร้างมากและพอเวลาเห็นพี่ตัวเองเนี่ยจะรักพระเอกเนี่ยโอ้โหกูไม่มีคู่บ้างเลย
โอ้โห
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือส่งคู่ไหมกูคือเชดที่อะไรก็ไม่รู้แล้วโผล่มาเนี่ยเชดเนี่ยก็จะจีบพี่สาวอีก
โอ้ อ้าว
กลายเป็นว่ารักสามเศร้า
เออ
แล้วกูไรสัตว์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของมักด้วยบทระทมแบบนี้
เออทำไมฮะ
บทแม่งเริ่มหายไปแล้วมีพ่อตัวเองมากรุณา
อ่า
มาคุยกับพ่ออย่างน้อยกูก็มีบทบ้าง
ก็สบายใจ
แต่ว่าพ่อแม่งเสือกหักหลัง
เอ้า
พ่อแม่งเลวขึ้นมา
โอ้โห
แล้วก็ให้ลูกตัวเองเนี่ยเป็นตัวรับตีนร่างใหม่ของเขา
โอ้โห
ก็คือร่างโกไดกระทืบลูกตัวเองซะยับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบทของมาร์กเนี่ยก็จืดจางลงไปเรื่อยๆ
ใช่ไง
นะครับแล้วหลังๆเนี่ยโอ้โหตัวของมาร์กเนี่ยเริ่มไม่ชอบเชดด้วยและไม่ชอบพ่อตัวเองด้วย
เอา
จะไปสู้กับพ่อตัวเองเชดอุตส่าห์ห้ามปรามจนเชดต้องมาตายฟรี
เออ โอ้โห
พ่อตัวเองรู้สึกสงสารมากเห็นลูกตัวเองต้องมาช้ำใจแบบนี้กูยอมตายดีกว่าลูกจัดพ่อเลย
ยังไงฮะ อ๋อนี่คือเบื้องหลัง
เพราะว่าโกฟิตเนี่ยไอตัวของไดมันทำลายไปแล้วไงกูยอมดีกว่ากูไม่รู้จะสู้อะไรต่อแล้วและหาก็ยังอยู่จบจากร่างรอยเมนเนี่ยมันแปลงร่างเป็นเบซ่ากูโดนกระทืบแน่กูยอมตาย
อ่าใช่ อ่า อ๋อ
ก็เลยเป็นกระสอบทรายที่เก่งมากสำหรับมาร์กนะเพราะเขาเนี่ยกำจัดโกไดได้เขามีร่างครึ่งชุดของเชดด้วยเนี่ย
อ๋อนะ เออใช่ เป็นไรเดอร์เชดมาร์กอันดับที่2ครับ KAMENRIDER กาแท็กนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่ากาแท็กหลายคนมองว่ามันกระจอกเพราะว่าเขาเคยโดนคลาสสิกเวิร์มเนี่ยกระทืบสเละเทะเลย
ใช่ครับ
มันเป็นกระสอบทรายจริงแต่ว่าเอาจริงนะกว่าจะได้กาแท็กไม่ใช่เรื่องยากนะ
อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากที่อะไร
<laughs> เพราะเขาเนี่ยต้องมาอยู่ในห้องพิเศษแล้วก็ให้ไอ้กาแท็กที่หลายคนสร้างเนี่ยสร้างให้มันมีชีวิตเพื่อไปทำร้ายมนุษย์
ครับ โอ้โห
ไม่รู้สร้างทำเหี้ยอะไร
เออ
สร้างให้มันทำร้ายคนมีด้วยวะมันจะบินมาแล้วสวมข้อมือไม่ได้เหรอ
เออครับครับ
กว่าจะเลือกคาคามิได้โอ้โหคาคามิต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกือบตาย
เออเรื่องจริงฮะ
นะครับแล้วพอมาเป็นกาแท็กเนี่ยท้าโดนคาบุโตะเลย
โอ้โห
คาบุโตะบอกยังก่อนนายเนี่ยไว้เก็บไว้กินสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โดนยำเรื่อยมา
อ่าครับ
แต่ว่าคาบุโตะก็ยังไม่กล้าไงเป็นคนเดียวที่คาบุโตะไม่กล้าแล้วตอนจบคือต้องดวลแล้วมันปากดีเกินไป
อ่า โอ้โห เออครับ
ไปสู้กับกาแท็กกาแท็กชนะเฉยเลย
เออ
คาบุโตะยังไม่กล้าใช้ร่าง hyper เลยนะปัด hyper ทิ้งเลยกู
โอ้โห ใช่
hyper กูสู้ไม่ได้เดี๋ยวกูยอมดีกว่าไรเดอร์คิกไปสู้กาแท็กไม่ได้
เออ โอ้โห
กาแท็กเนี่ยถึงขั้นไปสูดขี้เถ้าพิเทพเลยนะ
โอ้อ่า
สูดให้หมด เผื่อจะได้เก่งขึ้น
เออ
ก็ถือว่าเป็นกระสอบทรายที่แข็งแกร่งมากคุณมิชิมะเนี่ยฮะเก่งจะตาย
อ่าครับผม เออ
คาบุโตะหยุดไม่ได้นะร่าง hyper เนี่ยสู้ได้แป๊บเดียวลงไปนอนแล้ว
แล้วการแท็กมันหยุดได้ตอนไหนวะ
นี่ไงเขาเหวี่ยงไงเขาเรียกมุมแมลงตัวเองไป
เออ
โดนตัวของคุณมิชิมะแล้วก็
อ่า
<laughs> ขยับไม่ได้แล้วอึ้งแล้วก็โดนไรเดอร์คิกแล้วก็ตายไปเลยนะฮะนี่คือความเก่งของกาแท็กในภาค
<laughs> อ๋อนี่นี่เอง
DVD นะ
อ่าครับผม
เขาได้ร่างตัวของ hyper ด้วย
เออครับผม
ก็เลยทำให้แข็งแกร่งมากๆเลย
อ่านะฮะ
อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไรเดอร์ตัวไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรก็คือ
KAMENRIDER คูกากนั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่าตัวของคูกะหรือว่าคูกะในภาคดีเคทเนี่ยกว่าจะได้ร่างต่างได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากไม่ว่าจะเป็นร่างไททันฟอร์มอะไรเนี่ยไม่ต้องฝึกอะไรมากมายขอแค่ติดพีก็พอ
อืม เออ ก็คือจะเอาพี่สาวตำรวจนี่ได้
ขอให้แค่มีฮีอยู่ตรงหน้ากูสู้ได้หมดกูเปลี่ยนร่างได้หมด
อ่า อ่าครับ เออ
คือเขาเรียกว่าความเงียบทำให้คนเปลี่ยนร่างได้และเขาเนี่ยก็มาเป็นเด็กข้างไข่ดีเคท
ใช่ เออ เพราะว่าพี่สาวตายแล้วไงไม่รู้จะอยู่กับใครมาอยู่กับดีเคดดีกว่าเออ
คูกะดีๆไม่ชอบนะเสือกไปใส่
เออฮะ
G3
เพราะว่าได้เจอพี่สาวในโลกใหม่อีกไง
แล้วก็อินเกินไป
คราวนี้ต้องกดให้ได้ละ
แล้วก็โดนยำซะเละเทะเหมือนเดิม
ใช่
ไม่ว่าไปโลกไหนเนี่ยว่ารับตีน
ครับผม
บทตัวละครระทมมาก
อ่า
ไม่รู้ผู้กำกับแค้นคูกะหรือยังไง
เออครับผม
นะฮะบทระทมเหลือเกินยันท้ายอ่ะแปลงร่าง Ultimate Form
โอ้โห
ตัวแรกนึกว่าเก่งไอสัตว์เลยสูสีกับดีเคร่างแรก
โอ้โห
พอดีเคมาเป็นร่างไวโอเลนโอ้โหมึงกากระทมมากมึงเน่ามาก
เออ
แล้วมาภาคดีเคปะทะไดช็อกเกอร์เงี้ยได้ร่างใหม่ Rising Ultimate Form ค่าพลังสูงกว่าร่าง
อ่าครับ
Ultimate Form เป็น10 เท่าเลย
โอ้โหครับ
แต่ว่าได้แค่ให้ซึกษาเลือดออกมุมปาก
โอ้โห
ไม่รู้ว่าเลือดหรือว่าซอสที่คือซึกษากินไก่ทิ้งไว้
อาจจะไปซอสพริกแล้วพอไปสู้จริงเสือกมาแพ้ชาโดว์มูน
<laughs> ค่าพลังเยอะนะแต่กระสอบทรายว่ะ
เออ อ่าครับแล้วสรุปนี้กระสอบทรายนี่เขาเก่งแล้วใช่ไหมเขาเก่งสุดละ
เขาเก่งไง
อ๋อ
ค่าพลังเขา
อ๋อค่าพลังเก่งนะเออ
ค่าพลังเก่ง เขาบอกเก่งที่สุดไงแต่ก็ยังเป็นกระสอบทรายอยู่ดี
เออใช่ อ่า
<laughs> อ่ะก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับ10 อันดับกระสอบทรายไรเดอร์ที่เก่งที่สุดนี่คือเรื่องสุดท้ายของน้องพิงกี้แล้ว
อ่าใช่ฮะ
เป็นยังไง
หลายคนน่าจะสนุกสนานแล้วก็อาจจะเห็นด้วยแล้วก็โอ้โหแต่ละอย่างที่เอามาเนี่ยมันโคตรๆก็อย่าลืมนะถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเนี่ยทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณเจกันไปว่าถูกคุณจัด
อะไร
เป็นควยอะไรสัตว์
ผมยังไม่ทำอะไรเลยมึงเป็นสตีนอะไร
และตอนนี้ได้ข่าวว่าหนังหมาเปิดโปรเจกต์แล้วเนี่ยอย่าลืมสมทบทุนกันได้นะฮะที่หนังหมาของเรานะครับหรือว่าช่อง
ครับผม
Movie Dog นะครับสามารถ
อ่า
donate มาได้หรือว่าสมัครสมาชิกช่องได้มาพูดคุยกับเราได้เดือนละ50
ใช่
บาทเท่านั้น
งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิปมีไว้ให้แล้วกันเพราะถ้าเกิดใครอยากจะสมทบทุนก็สมทบกันมานะครับหนังหมารอดูกันได้ในปีนี้แน่นอน
ข้าวกองงานฟรีล้วนๆแต่ว่าขอบริจาคว่ะ
ใช่ ใช่ฮะ เออ ค่าสถานที่ ไอสัตว์แน่นอน
เป็นรอบแรกที่เราเช่าสถานที่เมื่อก่อนเว็บเราไปแอบถ่ายนะ
พอรีบถ่ายเสร็จก็รีบหนีหรืออีกช่องทางหนึ่งก็ Movie Doc ไปสมัครสมาชิกได้นะก็ช่วยสมทบทุนด้วย
ถูกต้องฮะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
เฟซบุ๊กแฟนเพจโฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะไอ้เหี้ยเขามารอตั้งเยอะแยะเนี่ยรอซื้อเสื้อหนังหมาเนี่ยแต่มึงไม่มีให้เขาวะ
มันไม่มีแล้วหนังหมามันหมดไปแล้วมันเหลือแต่หนังแมวหนังหมีก็ซื้อกันหน่อย
อย่าลืมไปซื้อกันได้นะครับหนังแมวตัวละ300 บาทหนังหมี400 บาทส่งฟรีกันไป
ใช่หรือว่าอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราก็มาได้นะฮะ
ตอนนี้เรายังเปิดรับนะ
เปิดรับนะ
พอหนังหมาไทยเสร็จกูไม่เปิดแล้วนะ
ผมให้โอกาสนะ
เพราะว่าใส่ลิงก์ไม่ทัน
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ